สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัว เค ซี นะครับ หุ้นกลุ่ม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ปรับขึ้นแรงมากนะครับ โดยเฉพาะบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับทำให้ คนลืมไปแล้วนะครับ จะแย่อีกหกเดือนข้างหน้านะครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม ที ที่มีโรงงานเดียวที่บางปะอินนะครับ เราแนะนำซื้อเก็งกำไร เค ซี แทนนะครับ แม้ว่าได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ แต่นิคมลาดกระบังยังไม่มีปัญหาที่ น่ากังวลนะครับ รวมทั้งการเปิดผลิตในเดือนมกรานะครับ ราคาพื้นฐาน ห้าบาทสามสิบ สตางค์ เอ พี ซี เอส นะครับ เมื่อวานนี้ ก็ปรับขึ้นสูง มากขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเทรดเหนือราคา ไอ พี โอ ที่ ห้าจุดสี่ห้า เป็นวันแรก มองข้ามช็อตได้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมรถยนต์ฟื้นตัว ปีหน้าก็งานในประเทศอินโดนีเซียมาจ่อรออยู่นะครับ ราคาพื้นฐาน หกบาทหกสิบห้า สตางค์ แนะนำเก็งกำไร บี เอช นะครับ ก็ยังนำหุ้นทุกตัวในกลุ่มการแพทย์รวมถึงตลาดนะครับ เหตุจากข่าวเรื่องการยืดหุ้นกู้แปลงสภาพออกไปอีก ห้า ปีจากเดิมที่จะครบกำหนด แปลงสภาพในเดือนสิงหาปี ห้าห้า ทำให้ไม่เกิด dilution effect อย่างที่คาดไว้นะครับ ราคาพื้นฐานขยับเป็น ห้าสิบเก้า บาท แนะนำเก็งกำไร ในส่วนของยอดผลิตรถยนต์เดือนตุลาต่ำสุดในรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง เดือนนะครับ จากน้ำท่วมนะครับ สธ.ประกาศ ว่ายอดผลิตรถยนต์เดือนตุลาเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คันต่ำสุดในรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง เดือนลดลง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ และ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยเนี่ยทำให้ผู้ผลิตชิ้นส่วน ไม่อาจป้อนชิ้นส่วนให้โรงงานประกอบรถยนต์มาผลิตรถยนต์ได้ ยอดผลิต สิบ เดือนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านคันนะครับ ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปีเนี่ย คิดว่าจะผลิตได้สักประมาณล้านห้านะครับ ก็ต่ำกว่าเป้าไป สามแสน คัน ยังแนะนำลงทุนปกติแม้ว่างบไตรมาสสี่จะลดลงชัดเจน แต่คิดว่าจะ น่าจะกลับมาได้หลังจากน้ำท่วมคลี่คลายนะครับ top pick อยู่ที่สมบูรณ์แอดวานซ์ราคาพื้นฐาน ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ก็เป็นอัปเดตในตัวมินนะคะ มินเนี่ยกำไรงวด เก้า เดือนเนี่ยก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างสูงมากนะคะ โตขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year เป็น สองพันสี่ร้อยแปด ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็ ในไตรมาส งวด เก้า เดือนเนี่ยเขาก็คือมีกำไรพิเศษจากเงินลงทุนใน เอส เอ็น พี เข้ามา หนึ่งพันห้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ถ้าเราตัดออกไปเนี่ยก็กำไรงวด เก้า เดือนไม่รวมรายการพิเศษก็ยังถือว่าเติบโตค่อนข้างสูงนะคะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นผลมาจากตัวธุรกิจโรงแรมเนี่ยได้มีการรวมกิจการของโอ๊คเข้ามาตั้งแต่เดือนมิถุนาปีนี้นะคะ แล้วก็ตัวอัตราการเข้าพักโรงแรมเองเนี่ยโดยเฉลี่ยก็คือปรับเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ RevPAR เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามพันเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ตัวธุรกิจอาหารเนี่ยก็มีการขยายตัวที่ค่อนข้างดีนะคะ โดยที่ตัวการขยายสาขาก็ยังมีต่อเนื่องนะคะ ในงวด เก้า เดือนเนี่ยมีการเปิดสาขาใหม่รวม เจ็ดสิบเอ็ด แห่งนะคะ จากสิ้น สาม คิว ห้าสาม ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม แห่งเนี่ยเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่ แห่งนะคะ ตัว Same Store Growth เนี่ยก็กลับมาค่อนข้างดีนะคะ เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ตัว Burger King เนี่ยก็เป็นตัวที่มี Same Store Growth ที่เติบโตเด่นสุดก็คือ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองลงมาก็คือ Dairy Queen ที่ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแง่ของค่าใช้จ่ายเนี่ยบริษัทก็ควบคุมได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยที่อัตราส่วนค่าใช้จ่ายขายและบริหารต่อยอดขายเนี่ยลดลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกทั้งในงวด เก้า เดือนเนี่ยตัวหนึ่งที่เข้ามาหนุนให้ตัวกำไรโตค่อนข้างเด่นก็คงเป็นเรื่องของการมีการรับรู้รายได้ของการขายคอนโดของโครงการเซริจีแล้วก็การขาย timeshare ในโครงการอนันทราเวเคชั่นคลับเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็คือรวมรายได้เข้ามาประมาณ สองพันสามสิบ ล้านบาท ทางฝ่ายเนี่ยได้มีการปรับเพิ่มกำไรสุทธิปี ห้าสี่ เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สองพันหนึ่ง เนี่ยเป็น สองพันเจ็ด นะคะ อันนี้ก็เป็นผลมาจากในเรื่องของรวมรายการพิเศษที่เกิดขึ้นในไตรมาสสามนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการปรับลดสมมติฐานอัตราการเข้าพักของโรงแรมลงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอัน อันนี้ก็คือว่า เรามีการปรับ margin ของโรงแรมลงเนี่ย สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมที่ ห้าสิบจุดแปด เนี่ยเป็น สี่สิบหกจุดสอง อันนี้ก็คือเพื่อเป็นการสะท้อนว่า หลังจากที่รวมรายได้ของโอ๊คเข้ามาเนี่ยตัวธุรกิจโอ๊คเนี่ยจะมีอัตรากำไรที่ต่ำกว่าโดยปกติของตัวโรงแรมในเครือในกลุ่มที่ดำเนินการอยู่นะคะสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยคาดว่าผลกระทบของน้ำท่วมเนี่ยน่าจะส่งผลลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อยอดขายถ้าเทียบกับยอดขายปี สองห้าห้าสาม นะคะ โดยในเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าตัวธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากสุดก็คือธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตนะคะ โดยคาดว่ายอดขายเนี่ยจะน่าจะลดลงประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ จากรายได้ในปี สองห้าห้าสาม ตัวธุรกิจอาหารและโรงแรมเนี่ยก็น่าจะกระทบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของทรัพย์สินเนี่ยบริษัทมีทำประกันไว้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความเสียหายของทรัพย์สินเนี่ยที่จะได้ชดเชยเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับการประเมินของบริษัทประกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่าอาจจะมีความเสี่ยงว่าบริษัทประกันเนี่ยก็คือไม่สามารถประเมินได้ทันในไตรมาสสี่เนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้มีโอกาสที่บริษัทเนี่ยจะต้องบันทึกค่าใช้จ่าย ความเสียหายทรัพย์สินเข้ามาก่อนนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท แต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยก็คาดว่าในหลังจากที่การประเมินเสร็จสิ้นเนี่ยในปีหน้าเนี่ยก็น่าจะบันทึกเป็นรายได้กลับมาชดเชยนะคะ ทางฝ่ายมีการปรับราคาพื้นฐานปี สองห้าห้าห้า นะคะ อยู่ที่ สิบหกบาทสี่สิบ แล้วก็คงคำแนะนำซื้อโดยเรามองกำไรเต็มของปี สองห้าห้าห้า เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบโดยไม่รวมรายการพิเศษที่เกิดขึ้นในปี ห้าสี่ เนี่ยก็ยังเติบโตค่อนข้างสูงนะคะ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมองหลักๆก็มาจากปัจจัยหนุนของโรงแรมที่เปิดในปี สองห้าห้าสี่ ก็คือที่มาลดีฟกับเซริจีเนี่ยเริ่มที่จะไม่ขาดทุนแล้วก็การรวมกิจการของโอ๊คเข้ามาเต็มปี
ข่าวดีของบำรุงราษฎร์นะคะ ก็เมื่อวานก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ มีเรื่องในหุ้นกู้แปลงสภาพนะคะซึ่ง บี บี แอล เนี่ยเป็น ผู้ถือหุ้นกู้ตรงนี้นะคะซึ่งจริงตามตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยในเดือนสิงหาคมปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นหมดอายุของหุ้นกู้ แล้วก็จะมีการแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญนะคะ แต่ว่าใน analyst meeting เมื่อวานก็คือทางเขาก็แจ้งว่าทาง บี บี แอล แล้วก็ บี เอช เนี่ยก็ตกลงกันนะคะว่าจะยืดอายุหุ้นกู้อันนี้ออกไปอีก ห้า ปีนะคะ ดังนั้นการที่จะมีหุ้นกู้แปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญเข้ามาในรอบ ห้า ปีนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็จะไม่มีการเกิด dilution effect กับตัว อี พี เอส ของบริษัทนะคะ เพราะจริงๆ ถ้าเกิดว่าเกิดเข้ามา dilute เนี่ยก็จะมีตัวจำนวนหุ้นเพิ่มเข้ามาอีก สิบหก กว่า dilute ไปประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็จะผลกระทบกับ อี พี เอส แล้วก็ดีแล้วก็เงินปันผลด้วยเช่นกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ผลประกอบการในไตรมาส สามเนี่ยก็โตขึ้น ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q เพราะว่าไตรมาส สาม ก็เป็นช่วง High Season นะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยสัดส่วนรายได้ผู้ป่วยต่างชาติก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ป่วยในก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มจากใน quarter สาม ปีที่แล้วเนี่ยสัดส่วนผู้ป่วยต่างชาติอยู่แค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาเป็น ห้าสิบเก้า ก็ตรงนี้ก็เลยทำให้รายได้ของผู้ป่วยในหรือ ไอ พี ดี เนี่ยมีสัดส่วนรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ Gross Margin ก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ในเรื่องดอกเบี้ยนะมีเงินมีการจ่ายมากขึ้นเพราะว่าเขาเข้าไปซื้อตัว เค เอช นะคะ แล้วก็ออกเงินกู้เอ่อมีเงินกู้เพิ่มขึ้นประมาณ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ตรงนี้ก็เลยทำให้ดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังมี growth อยู่ค่อนข้างดีนะคะ บริษัทเตรียมที่จะออกหุ้นกู้ใหม่ ห้าพัน ล้านบาท อันนี้ก็คือเพื่อรีไฟแนนซ์เงินกู้ สอง ชุดนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเงินกู้เดิมที่ไปซื้อ เค เอช นะคะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเงินกู้ สี่พัน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทที่กู้จาก เอส ซี บี เนี่ยก็จะมีการรีไฟแนนซ์แล้วก็ไม่ไม่มีการเสียค่า prepayment ค่า penalty fee นะคะ ตอนนี้ก็คือเขาตกลงกับทางตัวธนาคารได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คาดว่าจะออกในสิ้นปีนี้ ดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆไปปลายๆนะคะ สำหรับตัว บำรุงราษฎร์เองเนี่ยตอนนี้เขาก็มีแผนเนื่องจากว่าโรงพยาบาลของเขาเป็น มีเพียงแห่งเดียวในจุดนั้นนะคะเขาก็มีแผนที่จะเพิ่ม capacity ของโรงพยาบาล ปัจจุบันเขาก็ได้ไปซื้อที่ดินที่ใหม่นะคะสี่ไร่กว่าราคาหกร้อยยี่สิบห้าล้านบาทอยู่แถว ตรง ด้านหลังของนานาตรงเพชรบุรีตัดใหม่นะคะก็คือจะไปซื้อที่ดินตรงนี้เพื่อที่จะย้ายออฟฟิศที่อยู่ในบำรุงราษฎร์เองเนี่ยย้ายออกไปในบนที่ดินผืนนั้นนะคะแล้วก็ปรับปรุงออฟฟิศเนี่ยให้เป็นห้อง ไอ ซี ยู ให้เป็นห้อง ไอ พี ดี ให้เพิ่มเตียง ไอ พี ดี นะคะแล้วก็ส่วนตึกใหม่ที่มีอยู่เนี่ยก็จะเปิดคลินิกเพิ่มอีกห้าชั้นนะคะอันนี้ก็สามารถรองรับผู้ป่วย โอ พี ดี ได้มากขึ้นตรงนี้ก็เป็น capacity ที่เขาจะรองรับของการขยายตัวของธุรกิจโรงพยาบาลของเขาในอนาคตนะคะเงินลงทุนทั้งหมดที่เขาจะคาดว่าจะใช้ก็ประมาณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท อันนี้ก็มาจาก internal cash ของตัวเองนะ เพราะว่าก็มีเงิน generate EBITDA ได้พอ cover ได้นะคะ เอ่อเงินลงทุนตรงนี้ใช้เวลาทั้งหมด ห้า ปีนะคะ มีอีกอันนึงก็คือเขามีแผนที่จะสร้างโรงพยาบาลใหม่อีกหนึ่งแห่งนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในระหว่างพิจารณา ก็คงจะไปซื้อที่ดินแห่งใหม่ เขาบอกว่าจะอยู่ใกล้ บี ที เอส หรือไม่ก็แถว เอ็ม อาร์ ที นะคะ ก็คืออยู่ใต้รถไฟใต้ดินนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเตรียมที่จะสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ขึ้นมา แต่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่มีระดับพรีเมียมน้อยลงมาหน่อย แต่ก็ยังจับลูกค้า high-end นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นลูกค้าที่สูงเท่ากับตัวในโรงพยาบาลที่สุขุมวิทซอยสามนะคะ แล้วก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เน้นการรับผู้ป่วยในมากขึ้นนะคะ สำหรับผู้ป่วยในประเทศนะคะมากขึ้นสำหรับใน quarter สี่เนี่ยมองว่าได้รับผลกระทบน้ำท่วมบ้างนะคะ เพราะว่าในลูกค้าหรือผู้ป่วยจากตะวันออกกลางเนี่ยก็เดินทางเข้ามาในประเทศไทยน้อยลง เพราะว่าทางรัฐบาลของเขาเนี่ยประกาศว่าประเทศไทยเป็น no travel zone นะคะ ก็คือไม่ให้เข้ามาในช่วงนี้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ จำนวนผู้ป่วยเนี่ยต่างชาติลดลง แต่เรามองว่าก็เป็นผลกระทบในด้านในช่วงสั้นเท่านั้นนะคะกำไรในไตรมาสสี่แล้วก็ประมาณการให้ลดลงกว่าไตรมาสสามด้วยนะคะ รวมทั้งปีก็อยู่ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ราคาพื้นฐานเรามองเป็นปี สองห้าห้าห้า ที่ ห้าสิบเก้า บาทต่อหุ้นนะคะ แนะนำซื้อ
ก็เป็นตัวอัปเดตนะครับในตัวของ บี ที เอส นะครับ ในแง่ของกำไรในไตรมาสสองเนี่ยถ้าเห็นจะพบว่าตัวกำไรเนี่ยเติบโตถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับอันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากรายการพิเศษนะครับในแง่ของการดำเนินงานปกติเนี่ยเราจะพบว่าตัวรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วโดยสองส่วนหลักๆที่มีการเติบโตนะครับก็คือในเรื่องของธุรกิจขนส่งมวลชนนะครับอันนี้โตไปถึง สามสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มาจากตัวอ่อนนุชแบริ่งโดยเฉพาะนะครับซึ่งทำให้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะครับมีรายได้จากค่าเตรียมการเดินรถแล้วก็ค่าจ้างเดินรถในส่วนของอ่อนนุชแบริ่งด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งที่โตเด่นขึ้นมาก็คือธุรกิจโฆษณานะฮะโตถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจากตัวรายได้จากโฆษณาตามระบบของ บี ที เอส เนี่ยมีการเติบโต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เนื่องจากเขามีการปรับค่าปรับราคานะครับแล้วก็อัตราการขายโฆษณาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งที่โตก็คือในเรื่องของโฆษณาในศูนย์การค้านะครับโตขึ้นไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็เนื่องจากเขามีการเซ็นสัญญาโฆษณาใน Tesco Lotus ไปเมื่อไตรมาสสามปีที่แล้วนะครับกับ Big C ในไตรมาสสองปีนี้นะครับก็เลยทำให้ตัวรายได้จาก ศูนย์การค้าเนี่ยเติบโตขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของตัวกำไรเนี่ยเราจะพบว่านะฮะถ้าไม่มีรายการพิเศษเนี่ยจะมีกำไรอยู่ที่สองร้อยสามสิบสองล้านนะครับก็ดีกว่าปีก่อนที่ขาดทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านนะครับแต่เนื่องจากมีการบันทึกรายการพิเศษเข้ามาในปีนี้เนี่ย หนึ่งพันสี่สิบเก้า ล้านนะครับสูงกว่าปีก่อนที่มีรายการพิเศษเช่นกันที่เจ็ดร้อยเก้าล้านก็เลยทำให้ตัวกำไรสุทธิเนี่ยออกมาเติบโตถึง หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านนะครับแนวโน้มในไตรมาสสามนะครับเอ่อเป็นยังไงนะครับในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ย เอ่อ บี ที เอส ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับโดยจะพบว่าในเรื่องของผู้โดยสารเนี่ยเดือนตุลานะครับเอ่อมีการปรับตัวลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับแต่หากเทียบ year on year year on year ยังโตได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ยังคงเป็นผลจากอ่อนนุชแบริ่งอยู่นะครับแล้วก็ในเดือนพฤศจิกาเองนะครับก็ยังได้รับผลกระทบอยู่อีกครึ่งเดือนนะครับเนื่องจาก น้ำเนี่ยเริ่มมีสถานการณ์ดีขึ้นนะครับหลังจากเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเห็นการชะลอตัวของผู้โดยสารเนี่ยในครึ่งไตรมาสของปีนี้นะครับไตรมาสสามครับส่วนตัวที่ได้รับผลกระทบมากสุดก็คงเป็นเรื่องของโฆษณานะครับเนื่องจากตัว Big C กับ Tesco Lotus ที่ เข้าไปบริหารสื่อโฆษณาเนี่ยมีการปิด ชั่วคราวไปถึง ยี่สิบสอง แห่งนะครับแล้วก็ผู้ลงโฆษณาเนี่ยก็ยังมีการตัดลดงบประมาณแล้วก็เลื่อนการใช้งบออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะเห็นผลกระทบยาวไปถึงกลางปีหน้านะครับซึ่งหากมองว่าจะ ฟื้นตัวได้ช้าหรือเร็วอะไรเนี่ยก็คงต้องไปดูที่ภาคอุตสาหกรรมนะครับว่าจะฟื้นตัวได้มากขนาดไหนนะครับส่วนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับโครงการไม่ได้ถูกน้ำท่วมแต่ส่งผลให้ยอดขายเนี่ยชะลอตัวลงไปนะครับแล้วก็ต้องมีการเลื่อนเปิด โรงแรมนะครับที่สถานีรถไฟฟ้าสุรศักดิ์ออกไปด้วยนะครับเนื่องจากว่า วัสดุตกแต่งเนี่ยไม่สามารถส่งมอบได้ตามได้ตามกำหนดนะเนื่องจากมีทั้งเรื่องของถูกน้ำท่วมแล้วก็โลจิสติกที่มีปัญหานะครับสำหรับในปีนี้นะครับเราก็ยังคงมองกำไรปกติเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบล้านนะครับแต่เนื่องจากรายการพิเศษขึ้นในไตรมาสสองเนี่ยเราได้ปรับตัวนี้เข้าไปนะครับก็เลยทำให้กำไรสุทธิเนี่ยออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า ล้านนะครับราคาพื้นฐานก็ยังมองไว้ที่เดิมก็คือเก้าสิบสตางค์นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหุ้นเข้าใหม่นะครับที่ทางฟิลลิปเนี่ยจะร่วมขายนะครับซึ่งคาดว่าในเรื่องของการขายแล้วก็การเข้าซื้อ การเข้าเทรดในตลาดเนี่ยน่าจะเป็นอยู่ในช่วงของกลางเดือนธันวานะครับโดยตัวนี้ก็คือตัว Hydrotech นะครับ จำนวนที่จะมีการ ไอ พี โอ เนี่ยก็คือสามสิบล้านหุ้นนะครับซึ่งหลังจาก ไอ พี โอ แล้วเนี่ยจะทำให้ทุนชำระแล้วเนี่ยมีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านหุ้นนะครับ โดยตัวนี้นะครับลักษณะธุรกิจเนี่ยก็อยู่ใน หมวดของธุรกิจก่อสร้างนะครับโดยงานที่ทำเนี่ยจะมีสามลักษณะก็คือรับก่อสร้างนะครับซึ่งงานที่ก่อสร้างเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับระบบผลิตน้ำนะครับระบบบำบัดน้ำเสียระบบกำจัดขยะแล้วก็การแปรรูปวัสดุเหลือใช้ให้เป็นพลังงานทดแทนนะครับสองก็คือในเรื่องของการรับ บริหารจัดการเดินระบบและบำรุงรักษานะครับในส่วนของระบบผลิตน้ำกับ ระบบบำบัดน้ำเสียนะครับสามก็คือในเรื่องของการลงทุนในโครงการสัมปทาน ของรัฐแล้วก็เอกชนนะครับเพื่อผลิตน้ำจำหน่ายนะครับซึ่งหากดูในช่วงหกเดือนแรกนะครับเราจะพบว่าตัวรายได้จากงานรับเหมาก่อสร้างเนี่ยจะคิดเป็นประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนงาน รับจ้างบริหารเดินระบบแล้วก็บำรุงรักษาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งรายได้จากการรับเหมาก่อสร้างเนี่ย ตัวหลักก็จะมาจากระบบผลิต น้ำนะครับซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็บำบัดน้ำเสียเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะครับโดยลูกค้าเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักก็คือราชการกับเอกชนนะครับซึ่งในหกเดือนแรกเนี่ยราชการอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเอกชนอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน เรื่องของผลประกอบการนะครับ ถ้าหากเราดูในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยในครึ่งปีแรกเนี่ยผลการดำเนินงานของเขานะครับกำไรเติบโตได้ดีถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากไหนนะครับก็คือมาจากตัวรายได้ที่เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจากเขามีงานที่ได้ในปี ห้าสาม นะครับแล้วก็ทำต่อเนื่องมาในครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับก็เลยทำให้ตัวรายได้เนี่ยมีการเติบโตสูงนะครับแล้วก็กำไรครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทสำหรับในครึ่งปีหลังมองยังไงนะครับก็คือจะอ่อนตัวกว่าในครึ่งปีแรกนะครับอันนี้สาเหตุหลักก็คือมาจากภาษีจ่ายที่เริ่มกลับมาจ่ายนั่นเองนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่าเขามี backlog งานก่อสร้างสิ้นไตรมาสสองเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะครับมีงานที่รอเซ็นสัญญานะครับบางซึ่งบางงานเนี่ยก็เซ็นไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้ ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับแล้วก็งานที่ประกวดราคารอสรุปผลอีก เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบางส่วนจะเป็นตัวรายได้ที่เข้ามานะครับซึ่งเราคาดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยตัวรายได้นะครับ จะเติบโตได้ดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับโดยมาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับส่วนกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทจากครึ่งปีแรกที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทอย่างที่บอกก็คือเนื่องจากการกลับมาจ่ายภาษีที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลังจากใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี หมดไปแล้วนะครับก็จะทำให้กำไรทั้งปีเนี่ยออกมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านนะครับหรือเติบโต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับในส่วนของปีหน้านะครับเราคาดว่ากำไรจะโตขึ้นอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสาเหตุหลักก็คือมาจาก backlog นะครับที่ ยกมานะครับจากที่เหลือจากปี ห้าสี่ นะครับซึ่งเราคาดว่าน่าจะยกมาอยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อย ล้านนะครับแล้วก็งานที่เซ็นสัญญาเนี่ยก็จะเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาอีกรวมไปถึงงานที่ได้ประกวดราคาอยู่นะครับก็มีหลายงานที่มีศักยภาพที่จะได้เข้ามานะครับเรามองว่าในปี ห้าห้า เนี่ยตัวรายได้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับส่วนตัวกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเราใช้การประเมินบน Price per book ที่ หนึ่งจุดแปด เท่านะครับอันนี้ก็คือเราให้ส่วนลดจากตัว โตโยไทยนะครับซึ่งเป็นธุรกิจรับเหมาขนาดใหญ่นะครับมีความชำนาญในเรื่องของการก่อสร้าง ในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับซึ่งไฮโดรเทคเองเนี่ยก็มีความชำนาญในเรื่องของการ ก่อสร้างระบบน้ำประปากับบำบัดน้ำเสียนะครับก็ราคาพื้นฐานเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ บาทนะครับสำหรับตัวไฮโดรเทคแล้วก็ถ้าเกิด Marketing ท่านใดเนี่ยจะปริ้นเก็บก็กรุณาปริ้นเก็บตัวไฮโดรเทคไว้นะฮะเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันเดียวที่สามารถออกบทวิเคราะห์ได้นะฮะแล้วก็วันจันทร์เนี่ยก็จะเอาบทวิเคราะห์ออกเนื่องจากติด Blackout Period ของตลาดนะครับปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ